ครับสวัสดีครับผมครูเกษมสุขชัยชิตาทรครับครูขวัญศิษย์วิไลสารพัดช่างพระนครศรีอยุธยาครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เราจะมาติดตามผู้เรียนนะครับโครงการกรุงเก่า Street food ของมูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีโดยผ่านครูเครือข่ายนะครับวันนี้เราจะมาดูความสำเร็จนะครับอีกก้าวหนึ่งของผู้เรียนนะครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมอบรมโครงการกรุงเก่า Street food แต่ขอแนะนำก่อนเลยว่า เด็กช่างนะครับวันนี้ที่เราจะมาติดตามคือเด็กช่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นักเรียนคนนี้เรียนกับผมอยู่นะครับที่วิทยาลัยสารพัดช่างพระนครศรีอยุธยาหลักสูตรปวชปวสนะครับช่างเทคนิคอุตสาหกรรมเดี๋ยวเรามาดูเด็กช่างนะครับว่าจะสามารถทอดหอยทอดขายได้ไหมเมื่อก่อนเชื่อเลยว่าเด็กคนนี้อายุยี่สิบเองต้นๆนะครับ ขายหมูสะเต๊ะอยู่แล้ววันนี้เปลี่ยนมั่งสับกันในช่วงวิกฤตโควิดบริการส่งถึงบ้านเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับเชิญครับมา ครับนี่มาพบกับผู้เรียนเลยแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับ ชื่อนายวัชรพลศรีโคตรครับ
ปัจจุบันเรียนที่ไหนอยู่
วิทยาลัยสารพัดช่างพระนครศรีอยุธยาครับ
แผนก
แผนกช่างเทคนิคอุตสาหกรรมครับผม
นานเรียนกับผมลูกศิษย์ผมครับวันนี้ที่ปรึกษาด้วยเป็นหัวหน้าแผนกด้วยอ่ะเดี๋ยวทำก่อนทำไปก่อนทำไปก่อนเดี๋ยวจะโอ้ฝีมือแล้วเนี่ยดูน่ากินนะครับท่านผู้ชม นี่ อันนี้เรียนโครงการกรุงเก่า Street food มาใช่ไหม
ครับใช่ครับ
โอ้สุดยอดเรียนเป็นเลยขายเลย
ครับ
อ่าทราบข่าวว่าที่แรกไม่ได้ขายที่บ้านอยู่นี่
ครับ
เปิดร้านขายอยู่ที่นู่น
เปิดร้านขายที่บ้านเอื้ออาทรครับ บ้านสร้างครับ
อ๋อแล้วแล้วทำไมถึงมาเปิดที่นี่วันนี้ที่บ้าน
ก็ อยากมีเพจเป็นของตัวเองครับอะไรจะทำเพจครับผม
อ๋อจะทำเพจเพื่อจะขายส่งในช่วงวิกฤตโควิดใช่ไหมเพราะหมู่บ้านนี้เขามีเพจอยู่
ครับใช่ครับ ครับ
อ๋อถึงว่าเป็นร้อยเป็นร้อยหลังแล้วเนาะ
ครับ
อ๋อ ตามสบายเลยครับผัดเลยอันนี้คือผลผลิตของโครงการกรุงเก่า Street food นะครับจากมูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับครูเครือข่ายโดยผมครูเกษมสุขธิรธรวันนี้มาติดตามคือเป็นลูกศิษย์สองต่อเลยลูกศิษย์แรกคือลูกศิษย์ที่เรียนปวชปวสนะครับสาขาช่างเทคนิคอุตสาหกรรมเนอะแล้วก็อีกลูกศิษย์หนึ่งก็คือผู้เข้าร่วมอบรมโครงการกรุงเก่า Street food ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนขายหมูเต๊ะอยู่เนี่ย
ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็สับการขายหอยทอดด้วย
ครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยอร่อยมากเลย อ่ะวันนี้ขายดีไหม
วันนี้ขายได้สักสิบสิบกล่องแล้วครับ
สิบกว่ากล่องแล้วโอ้ปะกล่องละสามสิบห้าพิเศษห้าสิบ
ครับ กล่องละสามสิบห้าครับผม
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวไปดูจัดใส่จานตามมาดู นี่ อ่าเราจัดใส่จานเลย นี่ครับ โอ้สุดยอดจริงๆเด็กช่างนะครับนี่เด็กช่างขายหอย เด็กช่างขายหอยให้ดู เคยมีความรู้พื้นฐานมาก่อนไหม เกี่ยวกับพวกอาหารเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย <laughs> เรียนกับผมแล้วเป็นเลย
<laughs> ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้โหสุดยอดครับดูหอยดูหอยท่านผู้ชมดูหอย อันนี้จานเท่าไหร่เนี่ยกล่องเท่าไหร่
กล่องละห้าสิบบาทครับ
อ๋อแล้วก็วิ่งไปส่งด้วย
แล้วก็วิ่งไปส่งครับถึงบ้านเลย
สุดยอดสุดยอด อ่ะอยากมีอะไรฝากถึงอ่าผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามโครงการกรุงเก่า Street food อยู่
ก็อยากขอบคุณมูลนิธิ เจ้าฟ้ามหาจักรีครับ
อืมสุดยอดที่
ที่ ทำให้ผมมีอาชีพ เสริม
นี่ในช่วงวิกฤตโควิดใช่ไหม
ในช่วงวิกฤตโควิดครับผม
คนอื่นเขาอ่าลำบากมากมายเราก็ช่วยขายได้ราคาถูกด้วย
ครับ
แล้วก็ยังสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงอ่า อ่าคนในครอบครัวได้อีกเนาะอืมครับเดี๋ยวไปดูไปจัดใส่จานใส่กล่องเลยขายเดี๋ยวดูจัดใส่จานนี่น่าทานไหมกล่อง
ครับผม
เบอร์เริ่มเบอร์เทิมครับนะผลผลิตของโครงการกรุงเก่า Street food ครับอันนี้เด็กช่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะสุดยอดจริงๆนะ ภูมิใจผมภูมิใจมากผมภูมิใจมาก สุดยอด โรยพริกไทยหน่อยนี่ โอ้โห สุดยอดมาอีกแล้วรอบที่ห้าที่หกแล้ววิ่งเนี่ย นี่นี่อีกแหละอีกสองกล่องเล็กหนึ่งกล่องใหญ่
สองกล่องเล็กหนึ่งกล่องใหญ่ครับ
โอ้โหสุดยอดครับโครงการกรุงเก่า Street food นี่ ขายดีจริงวันนี้ไปแล้วสองกล่องเล็กหนึ่งกล่องใหญ่ วิ่งอีกแล้ว เอารวยๆ
หนึ่งกล่อง
หอยทอดมาอีกแล้วครับหอยทอดมาอีกแล้วเพิ่มอีกแล้ว
พิเศษหนึ่งกล่อง
เป็นกี่กล่องแล้ว
เป็นสองกล่องครับพิเศษสองกล่อง
เป็น พิเศษอีกสองกล่องโอ้โหกล่องละห้าสิบร้อยหนึ่งโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยอ่ะไปไปทำต่อเลย
ครับผม ครับ ตอนอยู่คนเดียวทั้งทำด้วยทั้งส่งด้วยไม่ทันเลยครับ
บางวันทำด้วยส่งด้วยส่งไม่ทันเลย
ครับ
เออแน่นอนอันนี้มีออเดอร์เข้าเรื่อยๆนะครับ ผมมานั่งเนี่ยไม่เกินสิบสิบกว่านาทีเนี่ยรู้สึกว่าจะทอดไปสามรอบแล้ว
ครับ
มีออเดอร์หอยใหญ่มาก ผมขับรถมาห้าหกสิบกิโลมาดูคุณนะเนี่ย <laughs> มาให้กำลังใจเดี๋ยววันนี้เรา
การ การไม่ได้อยู่ที่วิไลเหรอครับ
วันนี้ไม่ได้ทำงานวันนี้มันหยุด
อ๋อ
น่าทานมากครับท่านผู้ชม เด็กช่างทำได้ ไม่น่าเชื่อยังไง นะครับนะครับ ตัวแรกตัวแรกอ่ะตัวแรกลืมเนี่ยลืมเนี่ย โอ้ตัวแรกตัวแรกนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นแล้วเราก็จะไปยุ่งกับเขาอีกเนาะ <laughs> สุดยอดจริงๆเลย คุณว่าลูกค้าที่สั่งติดใจเนี่ยเพราะอะไร เพราะอะไร
แป้งบางครับ
แป้งบางแล้วก็
ก็กรอบ
แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็อร่อยครับ
อร่อยเรื่องน้ำจิ้มด้วยไหม
ครับ
เออน้ำจิ้มไม่เหมือนใครนะผมบอกแล้วสูตรผมนี่ไม่ต้องห่วง ถ่ายทอดหมดเลยไม่มีเขาเรียกไม่มีปิดบัง ลงทุนซื้ออะไรเองหมดเลย
ครับ
ตอนนั้นได้ข่าวว่าทำหมูสะเต๊ะก็ลงทุนทุกอย่างเองหมดเลยนะ
ก็ครับก็ซื้อใหม่หมดเลย
อันนี้หอยทอดลงทุนไปกี่พัน
หอยทอดก็ลงทุนไปสองพันครับ
หอยทอดลงทุนไปสองพันผมว่าได้กำไรแล้วล่ะ
ครับ
<laughs> เพราะว่าคุณขายมานานแล้วยังไงก็ได้กำไรแล้ว
<laughs> ครับ
จริงจริงจริง นี่น่าทานมากครับดูดูดูนี่นี่แพนดูนี่หอยตัวบึ้มบึ้มตัวบึ้มบึ้มนี่วันนี้กล่องห้าสิบนะธรรมดาสามห้า
วันนี้มันได้
เดี๋ยวไปส่งต่อเดี๋ยวเดี๋ยวก็อัดตอนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งดูปุ๊บรอบที่สองที่สาม มีบ้านเลขที่ด้วยบ้านเลขที่ด้วยช่วยช่วยนี่บ้านเลขที่ด้วยอ่ะ นะครับท่านผู้ชมดูนี่สุดยอดจริงเด็กช่างนี่ต้องเขาเรียกว่าหัวใจนี่แน่นอนนี่ไปละส่งอีกแล้ว รู้สึกว่ามานั่งเรียนส่งไปสามสี่เที่ยวแล้วเนี่ย โครงการกรุงเก่า Street food ดูครับปุ๊บไป หาหมู่บ้านก่อน <laughs> เออ ครับ มามาดูนี่เดลิเวอรี่ครับช่วงโควิด ขี่รถตามส่งนะท่านผู้ชม นึกสภาพเอา เออนี่ครับดีดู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  สุดยอดจริงๆ นะครับนี่เด็กช่างไม่มีคำว่าอายนะครับโครงการกรุงเก่า Street food ทำให้ฝันเด็กคนนี้เป็นจริงครับท่านผู้ชม ดูดูดูส่งถึงบ้านเดลิเวอรี่ สุดยอดสุดยอด ขอบคุณลูกค้าด้วยนี่ยกนิ้วโป้งหน่อยยกนิ้วโป้งหน่อยนานสุดยอดสุดยอดไปครับ อ่าให้เขาขึ้นค่อนรถไปก่อนอ่ากลับไปทำใหม่มีออเดอร์อีกครับมีออเดอร์อีกสุดยอดจริงๆ ครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวให้ ผู้เรียนไปส่งของเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามีของที่ระลึกมอบจากอ่ามูลนิธินะครับของโครงการกรุงเก่า Street food นะเป็นเอียมแล้วก็เสื้อมาแล้วนี่มาแล้ว เป็นเสื้อครูเครือข่ายรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับมอบให้เลยนะครับเป็นกำลังใจให้คนสู้ชีวิตแล้วก็ เขาเรียกว่า อ่ามาติดตามอ่าแล้วก็ประเมินผลนะครับอ่ะ จากทางนี้เลยทางนี้เลยทางนี้เลยเฮ้ยทางนี้ดีกว่า อ่าก็ในทาง มูลนิธินะครับโดยครูเครือข่ายรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีก็ขอแสดงความดีกับการประกอบอาชีพนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้มอบเพียงให้หนึ่งตัวนี่ อ่า มามาสัมภาษณ์พ่อค้าหน่อยคือได้ข่าวว่าอ่าวิ่งไปส่งหอยเนี่ยส่งของเนี่ยแล้วก็ใส่เอาตังค์ใส่ในกระเป๋าหายหมดเลยใช่ไหมเออหาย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 ไปกี่ครั้ง
ครับหายหมดเลย ปลิวหายหมดเลยสองครั้ง
สองครั้งโอ้โหขายได้กำไรไงนี่วันนี้เขาเรียกนี่กรุงเก่า Street food ครับนี่ให้กระเป๋าไว้ใส่ตังค์เงินล้านครับนี่ดูนี่ วันนี้เลยแค่เอาเดี๋ยวนี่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 ครับนี่เก็บตังค์ทำนี่มีซิปด้วยนี่ นี่ครับนี่โลโก้เลยกรุงเก่า Street food มูลนิธิเครือข่ายครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนี่นี่อันนี้ไว้ใส่โทรศัพท์อุ้ยเอี้ยมนี่มีประโยชน์นะนี่นี่ไว้ใส่ตังค์เมื่อกี้คุณแม่บอกว่าได้เอี้ยมนี่ดีเลยแล้วเพิ่งรู้ด้วยว่ามันมีซิปใช่ไหม
ครับ
เออนี่นี่นี่เดี๋ยวขับไปส่งได้นะครับอ่ะก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทาง ครูเครือข่ายรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีได้ร่วมดำเนินการขึ้นจัดขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณมูลนิธิอย่างมากนะครับที่ให้โอกาสนะครับ เด็กช่างคนนี้เติมตามความฝันนะครับที่สิ่งที่เขาฝันอยากอยากประกอบอาชีพให้พ่อแม่ภาคภูมิใจนะครับก็ขอบคุณครับ นี่